ไปไหนกันหมดเนี่ย ปล่อยข้ายืนอยู่คนเดียว โอ้เหงาแย่เลย ข้าต้องยืนทำงานอยู่คนเดียวหรือเนี่ย อ้าวเฮ้ยมาพอดีเลย เออ ข้าเพิ่งมาถึงว่ะ เฮ้ยมาคนเดียวเหรอ เฮ้ยมีอีกหลายคนนะแต่ว่าตอนเนี้ย ข้าเพิ่งมาถึงคนแรกนี่ก็เป็นคนที่สองนี่แหละ ที่เหลือยังไม่รู้จะมาถึงจะมาถึงเมื่อไหร่ แล้วนัดกันไว้กี่โมงล่ะ อืม นัดกันไว้สามโมงนะ เออโอเคโอเคเดี๋ยวรอมันก่อนแล้วกันนะ เฮ้ยนั่นไง มาอีกคนหนึ่งแล้ว อ๋อ เนี่ยเหรอ เนี่ยมันเป็นคนนัดเองนะเนี่ยว่า จะมาถึงสามโมง เออว่ะข้าก็จะมาสามโมงแหละแต่รถมันติดติด ไม่รู้จะทำยังไงดี เฮ้ยเป็นไปได้ยังไงกัน เราเป็นคาวบอยนะเราไม่ได้ขี่รถเราขี่ม้ารถติดได้ไงวะ ไอเนี่ย มันติดนิสัยคนกรุงเทพชอบอ้างรถติดประจำเลย เฮ้ยมีตามมาติดๆอีกหนึ่งคนว่ะ ไหนดูสิโอ้โห ว่าไง นัดสามโมงเพิ่งจะโผล่กันมา มัวไปทำอะไรอยู่ฮะ เอ่อก็ พอดีข้า รถไม่ติดหรอกแต่ม้าติดว่ะเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเจ้านี่ไอ้นั่นรถติดไอ้นี่ม้าติดม้ามันติดยังไงวะ มัน ก็ มันไม่ได้ติดละมั้งม้าที่ไหนมันจะติดฮะ มันอย่างนี้ คือว่า ม้ามันไม่ได้ติดหรอก แต่ว่า ขามันเจ็บอ่ะต้องเปลี่ยน ต้องเปลี่ยนไอ้เกือกม้าให้มันหน่อยมันจะได้วิ่งสบายๆโอเคแล้วมาครบกันหรือยังเนี่ย เฮ้ยขาดอีกสองว่ะ ขาดอีกสอง เราจะรอกันถึงกี่โมงดีเนี่ย โอเคโอเคเดี๋ยวรอมันหน่อย ได้ไปพร้อมๆกัน โอเคนะ เฮ้ยข้ามาถึงแล้ว มากี่คนแล้วเนี่ยอ๋อข้าเป็นคนที่ห้าเหรอ โอ้โห ต้องขอโทษจริงๆนะก็พยายามรีบสุดๆแล้ว เอาเถอะ มันก็ เหมือนกันหมดแล้ววะ พวก พวกมาไม่ค่อยชอบจะตรงเวลากัน เออนะ มาครบแล้วก็ดีเอ้ยยังไม่ครบขาดอีกหนึ่ง ไอ้หนึ่งเฮ้ยมัน หัวหน้าเขารอนานแล้วนะเนี่ย มันจะ ให้เดี๋ยวเขาโกรธนะเว้ยเฮ้ย เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวไอ้คนที่หกอ่ะ มันมาเมื่อไหร่ก็ปล่อยมัน แต่ตอนเนี้ย เรารีบไปแจ้งหัวหน้าก่อนดีกว่า ว่าเรามากันแล้ว เดี๋ยวเขาหงุดหงิด ดีไหม เออ ดีเหมือนกันดีเหมือนกัน หัวหน้าครับ เรามากันแล้วครับหัวหน้า อ่าพวกเราหัวหน้ามาแล้ว ทั้งหมดแสดงความเคารพ โอเคสวัสดีทุกคน อ่า ขอบใจมากที่ทุกคนมาพร้อมกันในวันนี้ วันนี้หัวหน้ามีเรื่องจะแจ้งให้ทราบ หัวหน้าครับ หัวหน้าแต่งตัวถูกหรือเปล่าครับเนี่ย ไม่หัวหน้าทำไมแต่งตัวไม่เหมือนพวกเราเลยล่ะ ไม่ผิดหรอก เดี๋ยวนี้ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้ว เราไม่ลบราฆ่าฟันกันแล้ว ตอนนี้ทุกคนต้องทำงาน แล้วก็ หัวหน้าเองก็ต้องทำงาน ตอนนี้หัวหน้าต้องไป เชิญชวน ในเรื่องการแข่งขัน สอบฝีมือช่าง ส่วนพวกเธอทั้งหมดก็ จงไปทำหน้าที่เชิญชวนลูกค้า ให้เข้ามายัง ร้านหรือสถานบริการของลูกค้า ของ ของเจ้าของร้านให้ได้นะทุกคนจงปฏิบัติหน้าที่อย่าง ไม่บกพร่อง เต็มใจไม่อู้เข้าใจไหมครับทุกคน เข้าใจครับหัวหน้า เข้าใจครับ เข้าใจครับเข้าใจครับ ครับผมหัวหน้า ผมจะทำหน้าที่อย่างดีที่สุดเลยครับ ผมจะเชิญชวนลูกค้า ให้เข้ามายังเต็นท์รถบุญสิริ ให้เต็มไปหมดเลยครับ ขายกันไม่ทันเลยครับ ครับผมด้วยครับหัวหน้า ผมจะเชิญชวนลูกค้าให้เข้ามายังเต็นท์รถหมวยหมวย ให้แน่นขนาดไปเลยครับ หัวหน้าอย่าได้กังวล โอเค อ้าวทั้งหมด จัดแถว นำขบวนโดย นายช่างใหญ่ มีอุปกรณ์ครบครัน ทั้งประแจปากตาย ไขควง ค้อน และกระเป๋าใส่ตะปู ทีมงานของเขา ทั้งหมด พร้อมแล้วที่จะให้บริการแก่ท่าน ขอเพียงท่านติดต่อมา เราพร้อมบริการเสมอ เราพร้อมบริการเสมอนะครับท่าน หากท่านสนใจ ไม่ว่าจะเป็นทีมช่าง หรือทีมคาวบอย ท่านสามารถติดต่อได้ที่นี่ มองเห็นเด่นชัดแต่ไกล เขาก็คือ คือใครเอ่ย ซูมเข้ามาใกล้ๆนิดนึง เขาคือลูกโป่งเป่าลม ดับเบิลยู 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 ดอท ลูกโป่งขีดเป่าลม ดอท คอม ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สาม สาม หก หก สี่ ศูนย์ เชิญได้นะครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับทุกท่าน โชคดี มีบุญ มีเงินกันนะครับ